วันนี้ที่สยามพารากอนที่ลานแฟชั่นฮอลล์นะฮะเขาก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวมิวสิกวิดีโอขอความสุขคืนกลับมานะครับซึ่งก็เป็นเพลงที่แต่งโดยคุณดี้นิติพงษ์หอนาครู้จักกันดีนะฮะคนด้านซ้าย แล้วก็มีเนี่ยฮะศิลปินนักร้องมากมายเหลือเกินนะครับเพลงนี้แต่งโดยพี่ดี้ เรียบเรียงโดยคุณอภิชัยเย็นพูนสุขนะครับมิวสิกวิดีโอนี่กำกับโดยคนนี้ ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับอาสากำกับมิวสิกวิดีโอให้พร้อมกับผู้กำกับรุ่นน้องอีกหลายคนนะฮะแล้ววันนี้เขาก็เปิดให้ชมกันที่นั่นเลยนะฮะขนลุกกันเกลียวเลย
ครับ
ไม่ได้เห็นผีนะฮะขนลุกเนี่ย <laughs> คือซึ้ง นะฮะซึ้งมาก
อืมอืม
แล้วในงานนี้นะครับบริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็เปิดกองทุนคืนความสุขเมืองไทย เพื่อเปิดรับบริจาคโดยจะนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบทางการเมืองนะครับซึ่งก็จะมีเลขบัญชีนะครับของธนาคารกรุงไทยสาขาอโศก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะฮะ นี่นะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม ท่านผู้ชมเรามาชมกันนะฮะหกนาทีกว่าท่านผู้ชมฮะเป็นเพลงเป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำไปอีกนานเลยครับ
อืมครับ แบบเต็มเต็ม ครับเชิญฮะ
เชิญฮะ
เราเคยมีรอยยิ้ม ยิ้มให้กันยังจำได้ไหม เจอคนไทยที่ไหนก็ยิ้มให้กัน เราเคยมีน้ำใจบ้านเราเหมือนเมืองในฝัน อยู่ตรงไหนสุขใจทั้งนั้นบ้านคนไทย จนไม่นานมานี้ เหมือนมีลมแห่งความขัดแย้ง คอยพัดความแห้งแล้งเข้ากลางใจ ลมยังคงพัดพาความสุขและความสดใส กับรอยยิ้มจากใจคนไทยไม่มีเหลือ ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม
ลองมองดูดอกไม้ หลายพงพันตระการต่างสี ในสวนเดียวกันนี้คลาเคล้าไป
มันจึงดูงดงามเพราะความคิดต่างความหมาย
ต่างก็สวยแตกต่างกันไปไม่เดียฉัน
ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม
เรายังมีหนทางถ้าเราต่างยังมีน้ำใจ
ยังคงไม่สายหากเริ่มวันนี้
เราจะผ่านเรื่องราวที่มันแปลกใจ ไปด้วยดี
ยังมีความหวังกลับมาสดใส
ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา คืนกลับมา
ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ
คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ
กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา คืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม ขอความสุข ของเราจงคืนกลับมา ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม กลับมาเป็น เมืองไทยสงบดังเดิม กลับมาเป็น เมืองไทยสงบ ดังเดิม